ทำอะไรกันเนี่ย
ลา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  อ่ะท่าต่อไป
ท่าต่อไป
ทำนี้ก่อนทำนี้ทำนี้พี่แต้ม นี่
ไป เสือหมอบ
เสือหมอบทำนี้
ตัวลง
นี่
ปั่นยกขาสูงสูง
ยกขาสูง
อย่างนี้ไปอย่างนี้
เกิบกับบะไซ
ไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้
ปั่นปั่น
ไปอย่างนี้
เออยกขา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 
แม่เอต้องไปอย่างนี้
ค่ะ
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบินปั่นโบกในวันนี้
โอ้โห วิวสวยมากเลย
ไปปั่นไปโบกกันต่อที่
มีคนบ้าด้วย ลูกบักเบิร์ด พี่แต้ว
ทำนี้ไปทำนี้
ใช่ไหม
เย้